ตัวผมเนี่ยเข้าวงการคราฟต์เบียร์มาได้ไง มาเริ่มแบบทำได้ไง มันเริ่มจากเรามีเพื่อนเนี่ยที่เป็น co-founder ด้วยกันนะดื่มด้วยกันประจำอยู่แล้ว มีวันหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยไปเจอคราฟต์เบียร์เฮ้ยมันมีเบียร์แบบนี้ด้วยเหรอ เราก็ลองไปดื่มดู มันแปลกใหม่มาก แต่ด้วยราคามันสูงเนี่ยกินทุกวันเนี่ยก็คงไม่มีเงินแน่เลย วันหนึ่งเราก็ไปนั่งดู YouTube ชิดเบียร์เขาก็บอกว่าเราสามารถต้มเบียร์ด้วยตัวเองได้ ก็เลยลองเข้าวงการไปทำดูครับ และการทำเบียร์เนี่ยมันก็เป็นการเติมความสุขให้ผมอีกทางหนึ่งเข้าไปอีกครับ คราฟต์เบียร์เนี่ยมันมีความหลากหลายสูงมาก ทุกคนน่ะมันทำสเกลไม่ใหญ่ครับ ทุกคนสามารถลองผิดลองถูกได้ที่ได้รสชาติใหม่ๆ มากขึ้นเสมอ มันเลยทำให้เฮ้ยเรากินแต่ละยี่ห้อเนี่ย character ของแต่ละคนที่เขาชอบเนี่ยมันต่างกัน ต้มมานานเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับผมเนี่ยประมาณ สามสี่ ปีครับผมถือว่าไม่นานนะฮะแรกๆก็ล้มลุกคลุกคลานนะเราก็ลองไปเรื่อยศึกษาหาข้อมูลไปเรื่อยๆเหมือนอ่านหนังสืออ่านอะไรที่ฝรั่งเขาคุยกันอะไรเงี้ยครับไอ้จุดที่ทำให้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเนี่ยก็คือโครงการอิสระเลยครับ เพื่อว่าให้ home brewer เนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้เพื่อยกระดับเบียร์ขึ้นมาให้มีมาตรฐานสูงขึ้น เพราะเขาอยากจะให้แบบ homebrew เนี่ยทำเบียร์ที่มีคุณภาพ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะมองว่าแบบถ้าเราทำไม่มีคุณภาพเนี่ยเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวก็มีพิษมีภัยเพราะมันก็เป็นของหมักดองเหมือนกันมันก็ต้องมีเรื่องความสะอาด ถ้าเราได้ความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยหรือเราไปเผยแพร่ต่อให้ทุกคนเนี่ยก็จะทำให้คนทำเบียร์เนี่ยมีคุณภาพสูงขึ้นไปอีก เข้าไปเรียนก็คิดว่าการทำเบียร์เนี่ยมันเป็นแบบเป็นศิลปะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยของทุกอย่างครับคือถ้าทำให้ดีเนี่ยคือวิทยาศาสตร์แหละเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นชีวะกับเคมี แต่เรื่องรสชาติเรื่องดีไซน์อันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยเป็นศาสตร์และศิลป์ละตอนแรกต้ม pale ale เลยครับธรรมดา อย่างน้อยมันก็ไม่แย่แล้วก็ทำแล้วดื่มได้ เราก็ภูมิใจนะว่าเรารู้สึกเฮ้ยเราก็ทำเบียร์กินเองได้นี่หว่า กินหมดก็ขวดแรกไม่เมาครับ แต่ขวดสองก็เรื่อยๆแล้ว <laughs> ก็คืออยากจะเข้าวงการพึ่งพาความเมาด้วยตัวเอง เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องมีหม้อต้มก่อน สอง ถังหมัก สาม ตู้เย็น แล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆบรรจุอะไรเงี้ยครับ วัตถุดิบที่จริงเบียร์พื้นฐานง่ายๆคือมีสี่อย่างก็คือมีมอลต์ hop น้ำ ยีสต์สอนต้มเบียร์สองศูนย์หนึ่งหลักการง่ายๆเลยครับ step แรกแล้วคือเอาเข้าหม้อต้มในอุณหภูมิ หกสิบสาม ถึง หกสิบห้า หรือบางคนจะชอบ หกสิบเจ็ด มันจะทำให้ body เบียร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิแล้วก็ต้มไปชั่วโมงหนึ่ง ขั้นตอนการกรองก็คือเราก็เอาข้าวออกจากหม้อเอาน้ำเนี่ยมาเทใส่ข้าวที่เราแยกออกมาเข้าไปในหม้อต้มอีกทีหนึ่งที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศา กรองเสร็จปุ๊บได้น้ำเราก็ต้ม ร้อย องศา เพื่อไล่กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในข้าวเนี่ยไล่ออกไปต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้จะเป็นจังหวะที่เราต้องใส่ hop แล้ว ถ้าเราใส่แต่เริ่มต้มเนี่ยถ้าเราต้มนานเนี่ยมันจะเกิดความขมมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราใส่ตอนท้ายๆเนี่ยมันจะสร้างรสชาติแล้วก็กลิ่นอโรมาที่ตาม hop สายพันธุ์ที่เราใช้ต้มเสร็จชั่วโมงหนึ่งคือเบียร์มันก็อุณหภูมิสูงใช่ไหมร้อยองศายีสต์มันอยู่ไม่ได้มันร้อนจัดเราก็ต้องเกิดกระบวนการ cooling ให้มันอุณหภูมิที่เหมาะสมประมาณอุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ปั๊มน้ำเบียร์จากถังที่เราต้มเนี่ยใส่ถังหมักพอเราถ่ายน้ำเบียร์เสร็จเนี่ยอันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยแล้วก็ปิดฝา แล้วเราเขย่ามัน เขย่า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 มันเข้าไปเพื่อสร้างออกซิเจนเพื่อไปเพราะว่ายีสต์เนี่ยก็ต้องการออกซิเจนในการทำงานเหมือนกันยีสต์เนี่ยเราต้องมีการ starter ก็คือเอายีสต์ไปละลายน้ำก่อนให้มันตื่นตัวพร้อมกับการทำงานแล้วเราค่อยให้มันลงไปในน้ำ wort แล้วก็เราก็ไปแช่หมักหมักประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันอะไรเงี้ยครับแล้วพอหมักเสร็จเราก็บรรจุขวด เรื่องกฎหมายเนี่ยครับ homebrew เนี่ยแบบก็ประสบกันมากครับผมเชื่อทุกคนอ่ะไม่อยากจะทำใต้ดินหรอกครับแต่มันเหมือนด้วยกฎหมายมันไม่เอื้อที่เราทำครับโหคุณต้องทำแบบเป็นเป็นสิบล้านลิตรอะไรเงี้ยผมว่าปริมาณไม่สำคัญครับเราทำเล็กเราคุณภาพดีก็ได้มันไม่จำเป็นว่าเราต้องทำใหญ่แล้วคุณภาพดีผมเนี่ยกว่าจะทำเบียร์แบบออกมาแบบให้คนอื่นลองดื่มเนี่ยบางทีโอ้โหมันเป็นปีนะคือผมแบบรู้สึกว่ามันมันไม่ดีพอเสมอแล้วผมเชื่อว่าถ้าขึ้นมาบนดินแล้วอ่ะไม่มีใครทำของคุณภาพไม่ดีออกมาขายแล้วครับเขามี passion มีความตั้งใจอ่ะเขาต่อยอดพัฒนาสูตรได้เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วผมอยากให้แบบส่งออกไปเมืองนอกเงี้ยคราฟต์เบียร์คนไทยเนี่ยมันไปอยู่ในร้านอาหารไทยในเมืองนอกอ่ะไม่ใช่แบบมีแค่เบียร์ตลาดอย่างเดียวอยากให้ฝรั่งกินร้านอาหารไทยลองคราฟต์เบียร์ของคนไทยบ้างเพื่อมีทางเลือกให้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ทำให้แบบรายย่อยเนี่ยมีหนทางลืมตาอ้าปากมากขึ้นด้วยครับคือเขาก็อยากจะแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยคนไทยมันไม่แพ้หรอกเรื่องพวกนี้ฝากถึงคนต้มเบียร์นะครับที่จะเริ่มหรือสนใจก็คือทำดูครับทำสไตล์ในสิ่งที่เราอยากทำครับเราดีไซน์เองได้หมดทุกอย่างครับสามารถปรับแต่งอยากให้รสชาติมันเป็นยังไงผมว่ามันก็ทดลองก็สนุกดีครับทำต่อไปครับเดี๋ยววงการมันก็จะดีขึ้นมาเองครับความเมามันเป็นเรื่องมวลมนุษยชาติครับสู้ๆครับ